เด็กน้อยด้อยประสบการณ์ ออกจากบ้านสู่สถานศึกษา พ่อแม่เลี้ยงดูเจ้ามา ก็หวังพึ่งพาในยามบั้นปลาย ดังดวงใจฝากไว้ให้คุณครู คอยเฝ้าดูลูกน้อยเจริญวัย คือรากฐานของสังคมไทย ขอฝากลูกไว้ด้วยนะครับคุณครู การศึกษานำพาประเทศชาติ เพื่อเด็กไทยฉลาดในการเรียนรู้ เป็นภาระของแม่พิมพ์พ่อครู ประสิทธิ์ประสาทความรู้ด้วยความภาคเพียร ที่ผ่านมามีปัญหาสับสน เพราะใจคนขาดความรักสามัคคี มารวมใจรวมความคิดที่ดี ควานทองที่นี่ก็จะสดใส พัฒนาเยาวชนเป็นคนเก่ง ยิ่งต้องรีบเร่งปรับปรุงแก้ไข ให้เด็กไทยอ่านให้มากเข้าไว้ อนาคตเมืองไทยฝากไว้กับเยาวชน คุณธรรมและจรรยาบรรณ ครูบาอาจารย์ท่านต้องอดทน เป็นที่พึ่งของประชาชน สร้างคนให้เป็นคนด้วยการศึกษา มีวินัยขยันประหยัด มีน้ำใจ ซื่อสัตย์สุภาพสะอาดตา สามัคคีคือพลังล้ำค่า ไปพัฒนาประเทศชาติให้ก้าวไกล